ใจหวานควัก เขาว่าประเทศเยอรมันอ๋อนั่นแหละเยอรมันไปไล่ไปเตะนู้นไปเตะไปเตะแก้มยา ตรงไหนลาแก้มยาโยแกกับโป้แล่นั่นนะ วายแก่แก่กันจะมันดีตองกันเนี่ย ดีตั้งเปของแก ฉันอยู่ไม่จีได้นะมึงนอนซอยอ่ะไม่จีเหมือนมันเรา แปรกี่ตายไม่หลุดใจโยโย่ดีๆนี่นำแกงจูนแล้วก็มาเต็มเป็นวัน อ๋อ เขาเรียกที่มา อ๋อล่ะเออ ฉันไปอยู่ในซ้ำวันปากแตกหมดเลย อากาศหนาวเปื่อนต่อย เออสมควร นี่แตกไปตึงโน้โยบ้านเรากันแตกต้อยกันแลกใบแบบนี้ เห็นตึงไปตอนไหนลาวาโยมประเทศนอกจะดีกวักเสือเสือหน้าตัวดิ ไม่ไปเนี่ยอาจารย์เนอะชีวิตนี้ที่ยังไม่ตายก็ไม่ไปหรอกสายรอบหรอก ไม่จริงเหมือนบ้านเราเราเสียที่ตายตอนคุ้นกวงนั้น ตอนไรก็คุ้นกวง ขึ้นเกลืองก็ขึ้นเกลืองบอกคุ้นกวงเลย ไม่ได้ปูดแบบนี้ไง เสียที่ตายนี่ตอนคุ้นกวง ตอนนั้นนะคือลูกสาวมาส่งมามีก่อนคือมามีอยู่ไม่นานแล้ว เดี๋ยวคุณปัดมามีนี่กินไอ้จักตัวจ้ะ ป้าคนแหลคนแหล อ๋อลูกสาวมาส่งที่น้อยที่เอพอร์ต ไอ้ไรก็เอพอร์ต หอนการติดสนามบินไง มาตึงสนามบินคุ้นกวงตอนขึ้นขึ้นดีนี่ ขึ้นดีกาไม่เจ็บใจแอกหรอกว้าวเลย
มหานครชาตการ ขบวนขันหมากของเทพราชราชาบัดนี้ได้เคลื่อนตัวไปแต่งงานตามคำมั่นสัญญา กับองค์ฟ้าหญิงสุชาดาเทวีมหานครไกลนราประเทศขององค์ราชาสินชัยเพื่อนเกลยที่ได้นัดหมาย โดยมีนายหนูนุ้ยไปแต่งงานแทนคว้าชายพานุแล้วลูกชายนั้นไม่ยินยอม บัดนี้ที่ท้องโรงหลวงก็มีแต่เพียงพระนางเจ้าทิพย์มณฑาราชินีเท่านั้น ที่พระนางเจ้าได้ทรงดูแลบริหารราชการแผ่นดินแทนองค์ราชาเทพราช เมื่อยามดึกกันของค่ำคืนราตรีกระผมจะกล่าวมันถึงจอมยักษ์คันทลักจากวายุหคีรี
เน่เว้ยเมืองมนุษย์มันไม่หลับไม่นอนกันวะ มีแสงไฟแสงสีเจิดจ้า มันไม่มีธรรมชาติที่สะอาดสวยงามเหมือนเมืองข้า แต่ก็ได้ข่าวว่าหญิงมนุษย์มันงามเหมือนที่ยอดทองมันบอก คุณได้ข่าวว่าวันนี้พระนางเจ้าที่มนทาเป็นไม้ไร้คู่พรหมผัวมันไม่อยู่ที่นี่ กูจะใช้เวทมนต์คาถาสะกดให้คนหลับกันทั้งธานีแล้วกูจะได้นำเอาร่างคนนางไปไปชมเชยเป็นเมียข้า พระกินีลูกเอ้ยว่าจะนำแม่เลี้ยงไปฝากเจ้าเลยลูกนะ
กูลงกลับจากเตียงมันมัดมือติด พอมัดมือติด จักตุ้งยางอนามัยมาจี้อยู่กรอกแกรกกรอกแกรกว่าไม่น้องพี่ไม่ใส่ถุงยางอนามัย มันว่าไม่ใช่ให้พี่ใส่น้องใส่เองหันโบงมาอ้าว ผมบาตุ้นมัน
ไป
แน่
ผมก็ตรวจไปลองนาผมปิดไปแล้ว
ไม่ปลื้มหรอกมา กับมึงกูไม่ตื้อเราพี่น้องกัน นะ
ครับ ผมเตือนไม่โกรธ
ไม่โกรธกูเกลียดไอ้ตัวลังดู นั่งรถเครื่องนี่ใจหนังเฉยๆใช่ไหมแหละตั้งบอกคนขับมั้ง ใช่ไหมบอกคนขับมั้งไว้จนคน มันแหลมเกี่ยวหน้ากับกู กูหนังจุยจุย ก็อย่าพูดแบบนั้น ใช่ไหมแหละตั้งถ้ามึงบอกตั้งน้องบ่าวนี้ไม่ใช่จนกู
จริงครับนี่ผมไม่ไม่เห็นทางเลยที่มันไม่บอกเราผมในจนเตือน
เนี่ยมึงคนขับรถเด็ดใจมึงไม่แล่ตั้งเอง
ผมขับรถตรงเลขเข้มไม่นะ ความเร็วเกินตำรวจจับ
ทีหลังมึงแล่ตั้งแต่กูแล่กินไม่ให้เอง คนเราทำไรทำไมดี ทำไมดีอย่ามีปัญหา แค่รถมาชนคน ใช่ไหมล่ะ นั่งลังที่ลังแล่ตั้งมั้ง โอ้ยบ้านนี้ว่าเรื่องอีตายโหงแล้วกูเลย มีได้มีมั้งแหละ หาเรื่องคนแล้ว คนเราพูดจ้าพูดโยนในกรอบอย่าเย้ยเรื่นเปือนอย่ามาร้อย จิตจี้มีม คนเราแม่เอ้ยแม่พูดด้วยความดีและไงปลอปลอปากหน้า ปากอีมากู้กันมึงยัยมาแต่ไหน จิตจี้มีม ทำได้เรื่อยหลายเบาวัน จิตจี้มีมจิตจี้มีม แล้วไงจุ้ย ว่าเพื่อเบา มาผมบายอนี่ อย่ามาย่อกับกูกูคนหัวขาด เนี่ยอย่ามาย่อ จิตจี้มีม ก็โทษครับไม่ปลื้ม กับมึงกูไม่เกลียด กูเกลียดได้ตัวยืนลังดก ยืนเปรตปลื้มไม่บอกเผื่อนว่ารถที่จน ลำเกี่ยวแล้วกับกูลาวก็อ่ำบ้าหลายบ้านกูเลย เกิดมาเจอไอ้เปลืองงบที่จิ้น จิตจี้มีม โอ้พ่อบ้าอย่าด่านะกูโบคุยตอบวัน เยี่ยม เล่เราเป็นเด็กดาวดาว เยี่ยม แม่มันใจกล้องด่านะแม่เป็นผู้มีพระคุณนะ แม่เกิดกูมแกแม่โตรามันแกน้อยกูแหละเกิดกูนักตั้งกาวลูกเพชร อย่าด่ากันเยี่ยม ไปได้